ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง กับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ขอสวัสดีญาติมิตรทุกท่านนะครับ การบรรยายธรรมโดย โครงการของ ธรรมสถานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ จัดให้มีการฟังธรรมกันในทุกสัปดาห์ โดยในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ ก็มาถ่ายทำกันนอกสถานที่ เพื่อให้เป็นการวิเวกทางกาย ไม่ให้ญาติมิตรต้องมาอยู่กันรวมกันจำนวนมาก ซึ่งจะอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องการระบาดของโรคได้นะครับ วันนี้ก็เลย ได้ถ่ายทำกันที่บ้านกับผมเอง แล้วก็จะได้ส่งคลิป ไปให้ทางธรรมสถานเพื่อที่จะเผยแพร่ต่อไปนะครับ การบรรยายธรรมในหัวข้อ เข้าทรงมีจริงหรือไม่รู้ได้อย่างไร ในตอนนี้เป็นตอนที่แปดแล้วนะครับในการบรรยายธรรม ซึ่งเราได้ศึกษากันมาแล้วในห้าหัวข้อนะครับ หัวข้อที่หนึ่ง ผีสางเทวดาคืออะไร มีหรือไม่ในพระพุทธศาสนา หัวข้อที่สอง การเข้าทรงคืออะไร มีในพระไตรปิฎกหรือไม่นะครับ หัวข้อที่สาม ควรวางจิตอย่างไรสำหรับผู้ที่ไม่เชื่อในเรื่องผีสางเทวดาและการเวียนว่ายตายเกิดครับ และหัวข้อที่สี่ ศัพท์ที่ใช้เรียกโอปาติกะประเภทต่างๆ หัวข้อที่ห้า มนุษย์และโอปาติกะสื่อสารกันได้อย่างไร ซึ่งเป็นการบรรยายในครั้งที่แล้วในหัวข้อที่ห้า ซึ่งได้จำแนกออกมาเป็นสองแบบก็คือ หนึ่ง มนุษย์สื่อสารกับโอปาติกะ หรือว่ามนุษย์ เมื่อจะสื่อสารกับโอปาติกะจะสื่อสารได้อย่างไร กับในลักษณะที่สอง เมื่อโอปาติกะต้องการสื่อสารกับมนุษย์ โอปาติกะจะสื่อสารกับมนุษย์ได้อย่างไรนะครับอันนี้เราได้ บรรยายธรรมแล้วก็พวกเราได้ศึกษาได้เรียนผ่านกันไปหมดแล้วนะครับ ในวันนี้จะขึ้นถึงในตอนที่แปดแต่ว่าอยู่ในหัวข้อที่หกนะครับ ในหัวข้อที่หกนี้ ตั้งหัวข้อไว้ว่า เหตุใดโอปาติกะบางจำพวกจึงมีความสามารถพิเศษนะครับ ซึ่งไอ้ตรงความสามารถพิเศษเนี่ยเราก็เรียกโดยศัพท์ว่าอุตริมนุสธรรม คำว่าอุตริมนุสธรรมก็คือธรรมอันเหนือมนุษย์สามัญทั่วไป หรือว่าธรรมอันยิ่งของมนุษย์ก็ได้ นั่นหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่คนทั่วไปเนี่ยทำกันไม่ได้ หรือว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ที่ได้รับการฝึกฝนพัฒนาอันยิ่งแล้วเท่านั้นจึงจะทำได้ก็ได้นะครับ เช่นการแสดงฤทธิ์ต่างๆ การมีตาทิพย์หูทิพย์ การระลึกชาติได้ หรือว่าการรู้จิตรู้ความคิดของผู้อื่นเนี่ย นะครับ เราจะมาศึกษากันว่าเพราะเหตุใดโอปาติกะบางจำพวก หรือว่าที่เราเรียกกันว่าผีสางเทวดาบางจำพวกเนี่ย เหตุใดจึงมีความสามารถพิเศษเหล่านี้นะครับ ในเบื้องต้นนั้นต้องการชี้ให้เห็นก่อนว่า เหตุที่ทำให้โอปาติกะเนี่ยมีความสามารถพิเศษได้เนี่ยก็เพราะการมีกายทิพย์นะครับ ซึ่งกายทิพย์นี้เป็นเหตุที่ทำให้ร่างกายของโอปาติกะทั้งหลายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว เป็นเหตุให้จิตนั้นมีความว่องไว แต่การที่จิตใจนั้นไม่ได้ใส่ใจถึงร่างกายนะแต่ว่า รับความสุขความทุกข์นะใส่ใจในเรื่องของจิตใจมากหรือความคิดมากเนี่ย ทำให้สามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ ซึ่งได้เคยอุปมาหรือว่าเทียบเคียงเอาไว้แล้วกับเรื่องของคนที่ใกล้ตาย เวลาคนที่ใกล้ตายเนี่ยการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายนั้นก็จะลดกำลังลง แต่ก็จะรู้อารมณ์ทางใจเป็นหลัก ทำให้เกิดการเห็นอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเห็นคตินิมิต การจะไปเกิดในอนาคตของตนเองได้ หรือว่าบุคคลที่เข้าสู่ความเป็นฌานจิต การเข้าสู่ความเป็นฌานจิตก็คือการที่บุคคลนั้น มีการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายหมดสิ้นไป แล้วก็ไปรับรู้เฉพาะทางใจเท่านั้นเป็นทางมโนทวาร และเมื่อบุคคลได้ฌานแล้วเนี่ยเมื่อโน้มน้อมจิตไปเพื่อ การกระทำ ฤทธิ์หรือว่ากระทำอภิญญาให้เกิดขึ้นเนี่ย ตัวอภิญญานี้ทำให้บุคคลนั้นเมื่อออกจากฌานมา มาเริ่มรับรู้ทางกายแต่ว่าการรับรู้นั้นก็ยังไม่ได้เต็มที่นะครับ ยังมีการรับรู้ทางใจประกอบอยู่มากก็คือจิตยังเป็นสมาธิอยู่โดยมาก แต่เมื่อโน้มน้อมจิตมาเพื่อการกระทำฤทธิ์ก็สามารถกระทำฤทธิ์ได้ เช่นจะได้ว่าบุคคลที่แสดงฤทธิ์หรือว่ากระทำฤทธิ์ต่างๆได้เนี่ย เมื่อเรารวมเอา เรื่องราวต่างๆหรือว่าสถานการณ์ต่างๆเข้ามารวมกัน ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของโอปาติกะที่มีกายทิพย์ก็ตาม ที่เป็นลักษณะของคนที่เฉียดความตายมาแล้วก็ตาม หรือบุคคลที่เข้าสู่ความเป็นฌานจิต แล้วโน้มน้อมจิตมาเพื่อการแสดงฤทธิ์ปาฏิหาริย์ต่างๆในทางการกระทำอภิญญาก็ตามเนี่ยต่างก็เหมือนกันก็คือจิตนั้นไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของกามธรรม ก็คือไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของกามคุณห้า จิตนั้นมีการรับรู้ทางใจเป็นหลัก หรือว่ามีการรับรู้ทางใจเป็นส่วนมากนั่นเอง ความที่จิตนั้นละความใส่ใจละความเยื่อใย หรือว่าไม่ได้สนใจความสุขความทุกข์ในทางร่างกายเนี่ย ทำให้ภาวะความเป็นทิพย์นั้นเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ นั้นนี่ก็เป็นประเด็นที่หนึ่งที่จะต้องการชี้ให้เห็นนั่นเองว่าการมีกายทิพย์ที่มีการเปลี่ยนแปลงได้เร็วของเราโอปาติกะต่างๆเนี่ย ก็เลยทำให้จิตนั้นเกิดความว่องไวแล้วก็สามารถกระทำฤทธิ์ต่างๆให้เกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ ในประการที่สองที่ต้องการชี้ให้เห็น ก็คือจนถึงประเภทพวกเทพยดาหรือว่าเทวดาอารักษ์ชั้นสูงเนี่ย เพราะการที่บุคคลนั้นมีสมบัติอันเป็นทิพย์ของตนเองเนี่ย จึงสามารถที่จะเนรมิตสิ่งต่างๆในขอบเขตบุญกุศลของตัวเองได้ในการช่วยเหลือบุคคลอื่นนะครับ ซึ่งแตกต่างกันไปจากเหล่าอบายสัตว์ ซึ่งอบายสัตว์หรือว่าสัตว์ที่เกิดในอบายภูมิ ไม่ว่าจะเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรก เป็นปีศาจหรือเป็นยักษ์ก็ตามที่ไม่ใช่ยักษ์ในสวรรค์เนี่ย ก็จะทำไม่ได้คือจะไม่สามารถเนรมิตวัตถุต่างๆเพื่อช่วยเหลือใครๆได้เพราะอะไรเพราะว่าโอปติกะที่เกิดในอบายภูมิหรืออบายสัตว์เหล่านี้เนี่ย ไม่มีสมบัติของตัวเอง เมื่อไม่มีสมบัติของตัวเองที่เกิดขึ้นจากอำนาจของบุญกุศลที่ตนได้สร้างไว้เนี่ย ก็จะเนรมิตวัตถุใดๆช่วยเหลือบุคคลอื่นไม่ได้นะครับ ตอนนี้เรามาดูกันทีละ หัวข้อทีละประเด็นว่า โอปติกะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เราก็จะมาแยกเป็นเรื่องๆไป แล้วผมเองก็จะได้ยกเอาตัวอย่างในพระไตรปิฎกเนี่ย ได้มาให้พวกเราได้เห็นเป็นตัวอย่างว่าการที่เราสรุปลงมาในหัวข้อต่างๆนั้นมี หลักฐานอ้างอิงในพระไตรปิฎกและคัมภีร์ในพุทธศาสนาอย่างไรบ้างนะครับ ในข้อที่หนึ่งคือโอปติกะทั้งหลายนั้นย่อมระลึกชาติเก่าได้หรือว่าระลึกชาติได้นั่นเองนะครับ ด้วยเหตุที่มีกายทิพย์ซึ่งกายทิพย์นี้เป็นกายที่มีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากนะ การมีร่างกายที่เป็นกายทิพย์เนี่ยของโอปาติกะทั้งหลายเนี่ยเปลี่ยนแปลงรวดเร็วทั้งทางดีและทางร้ายนะครับ นี้ผมก็จะพูดหัวข้อให้ฟังก่อนนะผมจะพูดถึงในห้าหัวข้อนะครับ แล้วก็ในหัวข้อที่สอง ในเรื่องของเทวดาขั้นสูงเนี่ยสามารถแสดงฤทธิ์หรือว่า เนรมิตสิ่งต่างๆเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ผู้มีบุญได้นะครับแต่ว่าก็ทำได้เฉพาะในขอบเขตบุญของตนที่มีเท่านั้นนะครับ ในประการที่สามเทวดาทั้งหลาย แม้แต่นางอัปสรเนี่ย ก็ล้วนแต่มีตาทิพย์ด้วยกันทั้งนั้นนะ คำว่านางอัปสรนี่พวกเรามักจะ เข้าใจว่าก็คงหมายถึงนางฟ้านั่นเองที่อยู่ตามโบสถ์นะตามผนังโบสถ์ที่เราเห็นเนี่ยเราก็บอกเราก็เรียกว่านางอัปสร ความจริงคำว่าอัปสรเนี่ย ก็มาจากคำว่าอัปสรา อัปสราก็หมายถึงการที่บุคคลนั้นไม่มี สระก็คือไม่มีรัศมีนั่นเอง คำว่าอัปสราหมายถึงพวกเทวดาที่ไม่มีรัศมี หรือว่าเทวดาที่มีศักดิ์ต่ำนะครับซึ่งท่านจะหมายถึงพวกเทวดาคนรับใช้ที่เป็นสตรีนั่นเอง ก็คือสตรีที่มีหน้าที่ในการรับใช้เทพบุตรบนสวรรค์เนี่ยที่มีเป็นจำนวนมากเนี่ยซึ่งเกิดขึ้นจากการกระทำบุญที่มีปริมาณน้อย เมื่อไปเกิดก็ไปเกิดเป็นนางอัปสรนะครับฉะนั้น การพูดถึงเรื่องนางอัปสรนี่ก็คือพูดถึงเทวดาชั้นล่างๆนั่นเองนะ เทวดาที่อยู่ในสวรรค์นั่นแหละแต่ว่าเป็นชั้นล่างๆนะ ฉะนั้นก็บอกว่าเทวดาแม้แต่ต่ำสุดคือนางอัปสรเนี่ย ก็ยังมีจักขุทิพย์หรือมีตาทิพย์ได้นะครับ ต่อไปประการที่สี่ เทวดาขั้นสูงเนี่ยสามารถที่จะรู้จิตของมนุษย์ได้ ก็คือรู้ใจได้ว่ามนุษย์ที่มีอยู่ในโลกนี้ กำลังคิดอะไรอยู่หรือมีความต้องการอะไรนะครับเทวดาก็สามารถรู้ใจมนุษย์ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ศัพท์ที่ท่านเรียกกันว่าเป็นเจโตปริยญาณ ก็คือสามารถรู้ใจผู้อื่นได้นะครับ ในประการที่ห้า เทวดาผู้มีฤทธิ์เนี่ยสามารถที่จะรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้ครับ แต่ว่าในที่นี้จะสรุปในเบื้องต้นนี้ก่อนว่าแต่ว่าการรู้อนาคตเนี่ย อนาคตนั้นเป็นสิ่งที่มีความไม่แน่นอน คือสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลานะครับ ขึ้นอยู่กับความเพียรขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงการกระทำหรือว่าเปลี่ยนแปลงกรรมของบุคคลนั่นเอง ถ้าบุคคลมีกรรมมีการกระทำที่เปลี่ยนแปลงไป หรือว่ามีการเปลี่ยนเจตนาไปเนี่ยอนาคตสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลา แต่แม้อย่างนั้นก็ตามเนี่ยเหล่าเทพหรือว่าเทวดาทั้งหลายหรือโอปาติกะทั้งหลายบางจำพวกเนี่ย ที่มีฤทธิ์มีความสามารถก็สามารถที่จะรู้อนาคตได้ว่า ถ้าหากบุคคลนี้ กระทำกรรมอย่างนี้หรือใช้ชีวิตอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย อนาคตต้องเป็นไปอย่างไรนะครับจะรวยจะจน หรือจะมีจุดจบในชีวิตอย่างไรก็สามารถที่จะทำนายได้ เอาล่ะเราก็จะมาดูตัวอย่างเหล่าเทวดาก่อนนะครับ มาดูในหมวดเทวดาก่อนนะคือมาดู โอปาติกะที่เกิดในสุคติภพก่อนนะดูฝ่ายของเทพก่อนครับ เราจะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งก็คือตัวอย่างของเทพทั้งหลายที่มีกายทิพย์ หรือเราที่เราเรียกว่าเป็นผู้ที่มีกายละเอียดนั่นเอง ซึ่งต้องการชี้ว่าการที่โอปาติกะมีกายละเอียดเนี่ย รูปร่างกายของโอปาติกะทั้งหลายเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็วตามที่ สภาพจิตมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ในที่นี้จะยกเอาเรื่องราวในสักกปัญหสูตร ซึ่งมาในทีฆนิกายมหาวรรคนะครับอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มสิบ ซึ่งเป็นคัมภีร์ชั้นต้นที่พระพุทธเจ้าได้ กล่าว ตอบปัญหา กับท้าวสักกะหรือที่เรานิยมเรียกกันว่าพระอินทร์นะที่มาทูลถามปัญหาพระพุทธเจ้า ผมเองก็จะได้ยกเอามา เฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับที่นี้นะครับ ในครั้งนั้นท้าวสักกะเทวราชหรือว่าพระอินทร์ก็ได้เข้ามาเข้าเฝ้าพุทธเจ้าที่ เมืองกบิลพัสนั่นเองนะครับท้าวสักกะเทวราชก็ได้ทูลกับพระพุทธเจ้าโดยเล่าเรื่องของอุบาสิกาท่านหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อเรียกกันว่า นางโคปิกานะครับเป็นสักยธิดาพระองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสอย่างยิ่งในพระรัตนตรัย ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็เป็นผู้ที่มีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอยู่เสมอ มีการฟังธรรมกับพระสงฆ์อยู่เสมอ ตอนนี้เมื่อนางถึงแก่ความตายไปเนี่ยนางก็ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็คือไปเกิดเป็นสหายของท้าวสักกะนั่นเองนะ ก็ไปเกิดเรียกว่าเป็นบริวารหรือเรียกว่าเป็นลูกก็ได้เป็นลูกของท้าวสักกะในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ด้วยอำนาจของบุญกุศลที่นางได้กระทำบุญกุศลไว้มากในขณะที่มีชีวิตครับ แต่ว่าพอมาเกิดเป็น เทวดาบนสวรรค์เนื่องจากเป็นผู้ที่มีบุญมากเนี่ยก็ได้รูปเป็นบุรุษเป็นผู้ชาย ท่านก็เรียกกันในชื่อว่าเป็นโคปกะเทพบุตรนะครับ นี้ ท้าวสักกะก็ได้เล่าให้พระเจ้าฟังต่อไปว่ามีภิกษุสามรูปเนี่ยซึ่งบวชในพระธรรมวินัยนี้ อ่า ก็เมื่อเวลามรณภาพไปแล้วเนี่ยก็ไปเกิดอยู่ในสวรรค์เช่นเดียวกัน แต่ว่า ไอ้เทพบุตรสามองค์นี้ที่เป็นภิกษุมาก่อนเนี่ยกลับไปเกิดในสวรรค์ในชั้นที่ต่ำกว่าก็คือไปเกิดในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ก็คือไปเกิดในสวรรค์ชั้นที่หนึ่งนั่นเองนะเริ่มต้น แต่ว่าโคปกะเทพบุตรเนี่ยกลับไปเกิดในสวรรค์ชั้นที่สองนะก็คือไปเกิดในดาวดึงส์ ซึ่งก็อยู่ในชั้นเดียวกับท้าวสักกะนะครับ เมื่อนางเองพบกับ เทพบุตรทั้งสามซึ่งแต่เดิมเคยเป็นภิกษุมาก่อนเนี่ยเคยบวชเรียนมาก่อน นางเองเมื่อพบกับ เทพบุตรทั้งสามแล้วเนี่ย นางเองก็ได้กล่าวคำตำหนิหรือว่าตักเตือนเทพบุตรทั้งสามไว้ดังนี้บอกว่า คือได้กล่าวกับ ภิกษุที่ไปเกิดเป็นเทพบุตรในชั้นจาตุมหาราชิกานะ ได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่า ดูกระท่านผู้นิรทุกข์นะครับ ท่านเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เมื่อพวกท่านได้รวบรวมเอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นไว้ เรานั้นเป็นแต่เพียงสตรีเท่านั้น แม้เพียงมีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ บำเพ็ญศีลให้บริบูรณ์ เมื่อเรานั้นคลายจิตจากความเป็นสตรี อบรมจิตในความปรารถนาการเป็นบุรุษ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเรานั้นได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ได้เกิดร่วมเป็นสหายของเทวดาชั้นดาวดึงส์ ถึงความเป็นบุตรของท้าวสักกะจอมเทพ แม้ในที่นี้ พวกท่านก็รู้จักเราว่าโคปกะเทพบุตร ส่วนพวกท่านเอง ต่างประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาค แต่กลับเข้าถึงในหมู่คนธรรพ์ เป็นเทพหมู่คนธรรพ์อันต่ำ พวกเรา ได้เห็นสาธมิกที่เข้าถึงหมู่คนธรรพ์อันต่ำนี้ นับว่าเป็นการได้เห็นรูปที่ไม่น่าดูเลยครับ ก็คือนางก็ตำหนินั่นเองว่า ทำไมท่านทั้งที่เป็นพระภิกษุแท้ๆ มีโอกาสประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย แต่ว่ากลับไม่สามารถที่จะเข้าถึงสวรรค์ชั้นสูงได้ แต่ว่ากลับจะต้องมา เข้าถึงสวรรค์ชั้นที่หนึ่งแทนนะครับ นางก็กล่าวต่อไปบอกว่า เราได้มาเห็นพวกภิกษุที่เป็นสาวกของพระโคดม ซึ่งเคยเห็นมาแล้วครั้งที่เรานั้นยังเคยเป็นมนุษย์อยู่ ซึ่งเรานั้นบำรุงด้วยข้าวด้วยน้ำ สงเคราะห์ด้วยการล้างเท้าให้การทาเท้าให้ในเรือนของตน ท่านเองกลับมาอยู่ในหมู่คนธรรพ์กลับต้องมาเกิดในหมู่คนธรรพ์ พวกท่านนี้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนนะครับ ก็คือกล่าวตำหนิภิกษุเหล่านั้นนั่นเองนะครับ เมื่อนางกล่าวเช่นนี้แล้ว ในหมู่ภิกษุสามรูปนี้ที่เกิดเป็นเทพบุตรแล้วเนี่ยสองรูปกลับได้สติ ก็คือว่าละความมัวเมาใน กามคุณอารมณ์ในสวรรค์ที่กำลังได้รับอยู่นะครับ ซึ่งความจริงแล้วใน การเกิดเป็นเทวดาในชั้นจาตุมหาราชิกา หรือว่าในสวรรค์ชั้นหนึ่งเนี่ย ก็มีหน้าที่ที่ต้องรับใช้เทพในชั้นที่สองนะครับ ก็คือต้องมาดูแลเป็นเทพผู้รับใช้นั่นเอง นางก็เลยกล่าวตำหนิไว้อย่างนั้นนะครับ ภิกษุสองรูปนั้น เกิดความสลดใจคือสองในสามเนี่ย เกิดความสลดใจที่ที่ถูก โคปกะเทพบุตรตำหนิติเตียนเนี่ย ก็เลยคิดอย่างนี้ว่าเอาเถอะ พวกเราจะภาคเพียรพยายาม พวกเราจะไม่เป็นคนใช้ของผู้อื่นอีกต่อไป ในบรรดาคนธรรพ์ทั้งสามนั้นสองคนก็ได้ระลึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้านะครับ ก็ได้กระทำความเพียรในขณะนั้นเลยนะครับ ก็คือระลึกถึงการเจริญซึ่งสมถวิปัสสนา ซึ่งพระพุทธเจ้าได้เคยแสดงไว้ในครั้งอยู่ในโลกมนุษย์ครับ เมื่อท่านปรารภความเพียร คลายจิตในภพนี้ โดยได้เห็นโทษของกามทั้งหลาย ได้ตัดกามสังโยชน์ก็คือ ได้ตัดความเยื่อใยยินดีในกามคุณในเทวโลกนั่นเอง ปรากฏว่า เทพสองตนเนี่ยที่เกิดเป็นเทวดาในชั้นจาตุมหาราชเนี่ย ก็จุติจากความเป็นเทพในขณะนั้นเลยก็คือตายเลยทันที แล้วปรากฏว่าได้บรรลุความเป็นพระอนาคามีไปเกิดในพรหมโลกต่อเลยนะ ก็หมายว่าพอท่านเจริญสมถวิปัสสนาตามที่ระลึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าได้เนี่ย ท่านเองก็เกิดการบรรลุธรรมในขณะนั้นฉับพลันเลยนะ เพราะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าภาวะจิตของเทพเนี่ย เนื่องจากมีร่างกายอันเป็นทิพย์เนี่ยคือมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง จนถึงประกอบพร้อมด้วยเมื่อร่างกายแข็งแรงเนี่ยกำลังสติปัญญาก็มีมากด้วยนะเมื่อมีความพร้อมทางด้านร่างกายเนี่ย เมื่อจิตน้อมไปในการคลายกำหนัดที่มีต่อกามคุณอารมณ์เนี่ย จิตก็สามารถเข้าสู่ความเป็นฌานจิตได้ง่าย สามารถเข้าสู่การบรรลุซึ่งวิปัสสนาได้ไม่ยากถ้าหากว่า จิตมีความปรารถนา เมื่อจิตมีความปรารถนาแล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในกามทั้งหลายนะ รูปของเทพเนี่ยมีความบอบบางนะเพราะว่าจิต ที่เปลี่ยนแปลงไปแม้เล็กน้อยเนี่ยรูปเทพก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ฉะนั้น เมื่อเกิดเป็นเทพแล้วเนี่ยท่านเองระลึกถึงการเจริญซึ่งสมถวิปัสสนา สามารถที่จะ กระทำสมาธิให้เกิดขึ้นแล้วก็เข้าสู่การบรรลุซึ่งวิปัสสนาญาณได้เห็นการเกิดเห็นการดับแห่งนามรูปเฉพาะหน้าได้ ด้วยกำลังของสมาธิท่านก็เลยบรรลุความเป็นพระอนาคามีในฉับพลันเลย เมื่อบรรลุความเป็นพระอนาคามีแล้วเนี่ยอัตภาพของการเกิดเป็นเทพ ในชั้นจาตุเนี่ยจาตุมหาราชิกาเนี่ย ไม่สามารถที่จะรับบุญกุศลนี้ได้นะครับเพราะมันต่ำเกินไป ท่านก็เลยตายจากความเป็นเทพในชั้นจาตุเนี่ย ซึ่งเป็นเทพรับใช้ กลับกลายเป็นพระพรหมทันทีเลยคือเกิดอยู่ในพรหมโลกทันทีเลย นะ กลายเป็น เข้าถึงพรหมโลกด้วยอำนาจแห่งการบรรลุความเป็นพระอนาคามีเขาเรียกว่าเกิดในพรหมโลกในชั้นสุทธาวาสที่พระอนาคามีทั้งหลายต้องไปเกิดที่นั่นนะครับแต่ว่าภิกษุอีกรูปหนึ่งก็ยังมีจิตยินดีในกามอยู่ ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สลดสังเวชในสิ่งที่โคปกะเทพบุตรตักเตือนก็ยังคงเป็นเทพในชั้นจาตุมอยู่เหมือนเดิมนะครับ ในพระสูตรนี้ที่ได้ยกมาเนี่ยต้องการชี้เห็นว่าเมื่อไรก็ตามที่เทพบุตรเนี่ยคลายจิตจากกามคุณนะ ก็สามารถที่จะจุติจาก ดาวดึงส์แล้วก็เข้าถึงพรหมโลกได้ทันทีนะครับเพราะอะไรเพราะว่าภาวะที่ การมีกายอันเป็นทิพย์เนี่ยย่อมเปลี่ยนแปลงได้เร็วตาม กระแสจิตที่เปลี่ยนไปนะครับ เอาต่อไปมาดูในตัวอย่างที่สองนะครับ ผมจะได้ยกเอาเรื่องของพระนางสามาวดีขึ้นมานะครับ ซึ่งมาในคาถาธรรมบทนะครับผมจะยกมาเฉพาะในตอนท้ายนะฮะ ได้พูดถึงในเรื่องของเหตุให้เทพบุตรจุติสี่ประการนะครับ ท่านกล่าวว่าจริงอยู่เทพบุตรทั้งหลาย ย่อมเคลื่อนจากเทวโลกด้วยเหตุสี่อย่างคำว่าเคลื่อนเนี่ยก็คือจุตินั่นเอง นะเราเรียกกันว่าจุติก็คือตาย ย่อมตายจากเทวโลกด้วยเหตุสี่ประการนี้นะครับ ประการที่หนึ่งคือด้วยความสิ้นอายุ ประการที่สองด้วยความสิ้นบุญ ประการที่สามด้วยการสิ้นอาหาร และประการที่สี่ก็คือด้วยความโกรธนะครับ ท่านอธิบายความไว้อย่างนี้ว่าเทพบุตรที่ว่า จุติด้วยการสิ้นอายุคืออะไร ก็คือเทพบุตรบางพวกเนี่ยกระทำบุญกุศลไว้มากตั้งแต่เป็นมนุษย์ครับ พอจุติจากความเป็นมนุษย์แล้วไปอุบัติเป็นเทพอยู่บนสวรรค์เนี่ย ถ้าหากว่าบุญกุศลนั้นดำเนินไปจนถึงที่ของมัน ก็คือว่าได้รับผลแห่งวิบากเป็นบุญกุศลแล้วเต็มที่เนี่ยเทวดานี่มีอายุจำกัด ก็คือเรียกว่ามีอายุไขจำกัดนั่นเองนั้นการสิ้นอายุก็คือการหมดอายุไขของเทวดา เราก็ยกเอาง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดว่าในสวรรค์ชั้นที่หนึ่งเนี่ยใครเกิดในจาตุมหาราชิกา จะมีอายุเนี่ยห้าร้อยปีทิพย์นะครับ ใครที่เกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จะมีอายุ หนึ่งพัน ปีทิพย์นะครับ ใครเกิดในสวรรค์ชั้นที่สาม ในชั้นยามาจะมีอายุ สองพัน ปีทิพย์อันนี้ผมก็จะไล่ไปตามลำดับนะ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆตอนนี้ เทวดาในที่ว่าตายเพราะการสิ้นอายุก็หมายถึงว่าหมดอายุไขที่เรียกว่าห้าร้อยปีทิพย์พันปีทิพย์ สองพัน ปีทิพย์ สี่พัน ปีทิพย์นั่นเองนะครับ ก็คือว่าทำบุญกุศลไว้มาก และเมื่อร่างกายในการเป็นเทพเนี่ยอยู่ต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าเหมือนกับคล้ายๆแก่ตายในสวรรค์นั่นแหละ บุคคลนั้นก็ต้องจุตินี่คือเหตุผลที่หนึ่ง ก็คือผู้ใดก็ตามที่ทำบุญไว้มากก็อยู่ได้ถึงอายุไขสูงสุดของเทวดาในชั้นนั้นๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบเป็นอายุมนุษย์เนี่ยมันนานมากนะ คำว่าห้าร้อยปีทิพย์ของสวรรค์ชั้นจาตุ จาตุมหาราชิกาในชั้นที่หนึ่งเนี่ย มีอายุเทียบกับมนุษย์แล้วเนี่ยเท่ากับเก้าล้านปีมนุษย์นะ ถ้าคนที่เกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ที่มีชีวิตอยู่ถึง หนึ่งพัน ปีทิพย์เนี่ย ถ้าเทียบกับโลกมนุษย์แล้วเท่ากับว่า สามสิบหก ล้านปีมนุษย์นะ ซึ่งยาวนานมาก อันนี้เรียกว่าอยู่เต็มอายุไขนะครับ เหตุที่ทำให้เทพบุตรจะจุติในแบบที่สองก็คือบุคคลผู้สิ้นบุญนะครับ คำว่าสิ้นบุญหมายถึงว่าบุคคลนั้นได้กระทำบุญกุศลไว้ไม่เต็มรอบ หรือกระทำบุญไว้ไม่เพียงพอนะ เช่นว่าในขณะที่เป็นมนุษย์เนี่ย เวลาทำบุญเช่นว่าให้ทาน หรือว่ารักษาศีลเนี่ย แต่ว่ากระทำไม่เต็มที่ เวลาบุญนี้นำไปเกิดเนี่ยก็ทำให้ไปเกิด เป็นเทวดาในสวรรค์ได้ไม่ครบอายุ ก็คืออย่างที่ว่ามันก็คือไม่ครบ ห้าร้อยปีทิพย์ไม่ครบ หนึ่งพัน ปีทิพย์นั่นเองนะครับ แต่ว่าตายเสียก่อน ก็คือเรียกว่าสิ้นบุญ ก็เหมือนกับคนเรานี่แหละ คนเรานี่มีอายุขัยในมนุษย์ในยุคปัจจุบันเนี่ย โดยประมาณแล้วก็ประมาณสักหนึ่งร้อยปีหรือว่าแปดสิบปีนะครับ นี่ถ้าคนไหนที่สิ้นบุญก่อนก็หมายถึงว่าตายตั้งแต่อายุห้าขวบบ้างสิบขวบบ้างยี่สิบขวบบ้างสี่สิบขวบบ้างอย่างเงี้ย อันนี้ก็เรียกว่าตายเพราะสิ้นบุญคือบุญที่สร้างมาเนี่ยมันมีไม่ถึงนะครับ ฉะนั้นเทวดานี้ก็เหมือนกัน ใครก็ตามที่ทำบุญไว้ไม่มากพอเนี่ย แม้ไปเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์เนี่ย ถึงจะไปเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์แต่ว่าก็อยู่ได้ไม่ถึงอายุไขนะครับ ต่อไปในประการที่สามคือเทพบุตรย่อมจุติ ได้เพราะการสิ้นอาหาร คำว่าสิ้นอาหารนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่มีข้าวกิน แต่หมายถึงว่าเทวดาบางองค์เนี่ยมัวเมาในกามคุณ ก็คือมักสนุกกับการเล่น เล่นสนุกในสวรรค์ ไม่ว่าจะเที่ยวเล่นก็ตาม หรือมีความสุขกับเทพด้วยกันก็ตามเนี่ย แต่ว่าลืมรับประทานอาหาร ปล่อยให้ร่างกายเนี่ยทรุดโทรมไป เทวดาเหล่านี้ที่มีความสนุกเพลิดเพลินในกามคุณ แล้วก็ลืมรับประทานอาหารเนี่ย ร่างกายก็จะค่อยๆหง่อมไปเรื่อยๆ แต่ว่าเนื่องจากความที่เกิดเป็นเทพซึ่งมีกายทิพย์เนี่ย เขาจะไม่รู้จักคำว่าหิว ก็คือไม่รู้จักว่ามันหิวแล้วนะ มันเหนื่อยแล้วนะ เขาจะไม่รู้จักคำนี้ เพราะว่าร่างกายเหมือนกับคนที่สมบูรณ์แข็งแรงเต็มที่ แต่ว่าเทพเหล่าใดก็ตามถ้าหากว่าไม่ได้บริโภคโภชนะเนี่ย ไม่ได้กินข้าวนานถึงหนึ่งเดือน ร่างกายนั้นก็จะแตกทำลายไปเลยนะ ก็เรียกว่าถ้าลืมกินข้าวถึงเดือนหนึ่งเนี่ย โดยที่ไม่ได้เตือนตนเองไม่ได้ตั้งสติขึ้นเนี่ย สุดท้ายร่างกายก็จะจุติจากเทวโลกได้เหมือนกัน นี่คือประการที่สามนะครับ ต่อไปประการที่สี่ประการสุดท้ายก็คือเทพทั้งหลายย่อมตายเพราะความโกรธนะครับ ในที่นี้ท่านก็กล่าวว่าเทวดาบางองค์เนี่ยมีจิตริษยาหรือว่ามีความโกรธบุคคลอื่นนะครับ ถ้าหากว่าเทพองค์ใดก็ตามเนี่ยมีความโกรธในเทพองค์อื่นหรือแม้โกรธมนุษย์ก็ตามเนี่ย ถ้าหากว่าตั้งจิตเป็นอกุศลที่มีกำลังแก่กล้านะก็คือมีจิตพยาบาทถึงขั้นคิดที่จะฆ่าแกล้งผู้อื่นเนี่ย มีจิตคิดว่าอยากให้เขาถึงแก่ความตายต้องการที่จะให้เขาได้รับความทุกข์ทรมาน อกุศลจิตที่มีกำลังกล้าที่เกิดขึ้นจากความโกรธเนี่ย ก็จะทำให้เทพบุตรนั้นเกิดการจุติทันทีก็คือจะต้องตายทันทีนั่นเอง ถามว่าตายเพราะอะไรเพราะว่า ธรรมดาการมีจิตโกรธอย่างรุนแรงของเทพบุตรทั้งหลายเนี่ย จะทำให้บุคคลนั้นเนี่ยไม่สามารถดำรงอยู่ได้เพราะอะไรเพราะว่ารูปทิพย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยร่างกายทิพย์ของเทวดาที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นเป็นมหาวิบาก ก็คือว่าเป็นวิบากแห่งกรรมแห่งมหากุศลที่เกิดขึ้นเป็นผู้นำไปเกิดในเทวโลก ตอนนี้ถ้าหากว่าจิตเกิดความเป็นอกุศลอย่างรุนแรงเนี่ยรูปที่มีการดำรงอยู่ได้ทรงอยู่ได้ด้วยอำนาจแห่งมหากุศลเนี่ยกลับกลายเป็นอกุศลอันรุนแรงเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อนั้นรูปก็อยู่ไม่ได้ละทนอยู่ไม่ได้รูปนี้ก็จะทำการแตกทำลายไปทันที ฉะนั้นเทวดาเนี่ยจะถึงขั้นคิดชั่วที่ว่าจะฆ่าคนเนี่ยไม่ได้จะฆ่าเทพด้วยกันไม่ได้จะเกิดจิตริษยามีความโกรธจัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าความโกรธจัดเนี่ยจะไปทำลายซึ่งกุศลชนกกรรม ที่นำไปเกิดเป็นเทวดานะครับก็กลายเป็นกรรมตัดรอนทันทีทำให้ต้องจุติจากความเป็นเทพทันทีก็อาจจะกลับมาเกิดใหม่ตกนรกเลยก็ได้นะก็คือตายจากเทวดาเนี่ยสามารถตกนรกหรือเกิดเป็นเดรัจฉานเลยก็ได้ ถ้าเทพนั้นมีความโกรธเรียกว่าตั้งเจตนาจะทำร้ายผู้อื่นขึ้นมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็ทำให้ตายทันที จากตัวอย่างในเรื่องของพระนางสามาวดีที่ได้ยกเอาส่วนท้ายไม้เห็น ถึงเหตุที่ทำให้เทพจุติจากเทวโลกสี่ประการเนี้ย ทั้งการหมดอายุไขทั้งการสิ้นบุญก่อน ทั้งการที่ไม่รับประทานอาหารจนถึงเรื่องของการโกรธจัดเนี่ย ก็แสดงให้เห็นถึงลักษณะของกายทิพย์นั่นเองที่ว่ากายทิพย์ของโอปาติกะทั้งหลายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ เป็นกายที่มีความละเอียดนั่นเองนะครับ